วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เพิ่งจะนำทีมไปตรวจค้นสำนักงานใหญ่บริษัทแมคโครที่ย่านพัฒนาการ กรณีรับซื้อเนื้อและเครื่องในหมูจากสองบริษัทพ่อลูก ที่กำลังถูกดำเนินคดีนำเข้าหมูเถื่อน วันรุ่งขึ้น ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ คนที่ สิบสอง ก็ถูกเด้งดึงครม.โยกไปเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรม ตามข้อเสนอของพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อดีตอธิบดี ดี เอส ไอ คนที่ห้า ที่ให้เหตุผลว่าพันตำรวจตรีสุริยามีความเหมาะสมที่จะไปขับเคลื่อนงานด้านต่างๆ เพราะประสบการณ์สูง ขอยืนยันว่าเหตุย้ายไม่เกี่ยวกับการปราบหมูเถื่อน ขณะที่ท่านโฆษกรัฐบาลคุณหมอชัดวัชรงค์ยอมรับว่าสาเหตุการจับกุมเรื่องหมูเถื่อนล่าช้าเป็นสาเหตุหนึ่ง แต่ยังมีเรื่องคดีโกงหุ้นบมจ.สตาร์คและเหตุผลในการบริหารอื่นๆด้วย จะด้วยเหตุผลกลใดก็ว่ากันไป แต่สำหรับเจ้าตัวพันตำรวจตรีสุริยาแถมแบนเนอร์สวยงามโพสต์ชัดๆว่าทำใจอยู่ตลอดเวลานับตั้งแต่มานั่งเป็นผู้บริหารสูงสุดของที่นี่แล้วครับ ว่าต้องถึงวันนี้ แต่ผมเลือกทางเดินและวิถีผมเองตั้งแต่ต้น ไม่เสียใจครับ เพราะทำเต็มที่แล้ว เป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านครับ ก่อนนับว่าอธิบดีท่านนี้มีหัวใจสิงห์อยู่ไม่น้อย แม้ข้อความที่โพสต์อ่านแล้วก็ดูออกว่าน้อยใจเสียใจอยู่พอประมาณ เล็กเลียบด่วนขอทวนความจำสักนิดว่าพันตำรวจตรีสุริยามาเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงที่สมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ขณะนั้นพันตำรวจตรีสุริยาเป็นผอ.สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ โดนย้ายสลับกับนายแพทย์ไตรฤทธิ์เตมหิวงศ์ ซึ่งขณะนั้นถูกครหากรณีทีมงานมีพฤติกรรมเทาๆในการปฏิบัติการปราบทุนจีนสีเทา และคนที่ทั้งประเทศรู้จักและออกอาการสงสารพันตำรวจตรีสุริยาก็คือวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน วันที่นายกเศรษฐาทวีสินปรี๊ดแตก เชงปีเรื่องคดีหมูเถื่อนว่าล่าช้า ทำไมไม่จับตัวการใหญ่สักที ผมสั่งไปแล้ว ขันพันตำรวจตรีสุริยาไปลุยห้างใหญ่ค้าปลีกใหญ่อย่างแมคโคร และจัดคิวจะไปห้างโลตัสวันที่หนึ่งธันวาคม ก็ถูกเด้งดึงสักก่อน ใครต่อใครคาดว่าคดีหมูเถื่อนยังไงก็ไปไม่ถึงตัวการใหญ่ โดยเฉพาะนักการเมืองที่คนชื่อเศรษฐารู้อยู่เต็มอกว่าใครบ้างครับจากนี้ไปก็มานั่งลุ้นกันแบบไม่ระทึก เพราะพอจะรู้ๆกันอยู่แล้วว่าหวยอธิบดี ดี เอส ไอ จะไปออกที่ใคร ตอนนี้คนที่จะมานั่งรักษาการก็ต้องเป็นรองอธิบดีคนที่หนึ่ง คือพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ ลูกน้องเก่าของพันตำรวจตรีทวีสอดส่อง และเป็นมือทำงานร่วมก๊วนกับพิชิตชื่นบาน เจ้าของฉายาทนายถุงขนม มือกฎหมายของนายกเศรษฐาด้วย ไม่แต่เท่านั้นนะครับ ถ้ายังจำกันได้พันตำรวจตรียุทธนาหรือรองแพรของชาว ดี เอส ไอ ยังเป็นหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาที่ถูกอภิสิทธิ์และสุเทพ ฟ้องข้อหาประพฤติมิชอบกรณีดำเนินคดีเขาทั้งสอง เรื่องของการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ศาลฎีกาตัดสินจำคุกชาริฟเพ็งดิตอดีตอธิบดี ดี เอส ไอ เพียงคนเดียว ดี เอส ไอ อีกสามคนคือรองแพรกับพวกศาลยกฟ้อง พวกของรองแพรอีกสองคนที่ศาลยกฟ้องก็คือพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์ตอนนี้โอนไปเป็นใหญ่ในตำแหน่งเลขาธิการ สอบต.อีกคนคือร้อยตำรวจเอกปิยะรักษกุลตอนนี้เป็นรองอธิบดี ดี เอส ไอ พูดไปทำไมมีเรื่องการปราบปรามหมูเถื่อนหรือเรื่องการดำเนินคดีกับแก๊งโกงหุ้นสตาร์คน่าจะเป็นเพียงเหตุผลข้ออ้างหนึ่งเท่านั้นแต่ที่สำคัญที่สุดน่าจะอยู่ตรงที่รัฐบาลเพื่อไทยโดยเฉพาะผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคที่นอนตีพุงอยู่ที่โรงพยาบาลชั้น สิบสี่ และรวมทั้งพันตำรวจเอกทวีร่วมกันจัดทัพปรับแนววางคนของตัวเองให้ตอบสนองตอบโจทย์ให้ได้มากที่สุดในทุกๆมิติรวมทั้งโจทย์การเมืองน่าติดตามนะครับน่าดูชมพรหมลิขิตเวอร์ชั่น ดี เอส ไอ เป็นยิ่งนักสวัสดี